ในท่ามกลางราษฎรที่เรียงรายรอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น มีบางคนที่สร้างความหวั่นไหวให้แก่หน่วยราชการที่ถวายการต้อนรับอยู่ไม่น้อย
ทางหน่วยงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่เบื้องบนจะกำชับลงมา หาผู้บังคับบัญชาใต้บังคับบัญชาหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านลงมาเรื่อยๆบอกว่า หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้อย่าถวายฎีกานะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องระคายและเคืองพระยุคลบาทของพระองค์ท่านมีอะไรเรามาคุยกันมาปรึกษาหารือกันส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะ
ทีนี้ท่านก็รับสั่ง ว่า ผู้ใหญ่ ถ้าใครเขาจะถวายฎีกาเนี่ยก็ให้เขาถวายไปเลยนะอย่าไปกัน ถ้าไปกันเนี่ยท่านจะไม่รู้เลยข้อความอะไรเลยที่ทูลทูลมันก็คือเป็นการที่ว่าโกหก โกหกท่านนะท่านรู้
ประทีปชีวิตปรากฏพระองค์อยู่เบื้องหน้านี้แล้ว ใครเลยจะไม่ไขว่คว้าเพื่อปัดเป่าความมืดมนแก่ครอบครัวและหมู่บ้านของตน หลากหลายวิธีในการหลบเลี่ยงฝ่ายราชการเพื่อการถวายฎีกาจึงเกิดขึ้น
ที่ที่ผมเห็นนะ มันจะใส่เสื้อขาดขาดมั่งกางเกงขาสั้นมั่งผ้าขาวม้าคาดพุงมั่ง แล้วแล้วไอ้พวกเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ จะไม่สังเกตในจุดนั้นพอมาถึงช่วงที่เขาอยู่เขาก็จะ ดึงเอกสารที่เขา ซ่อนไว้นี่ยื่นให้พระองค์ท่าน ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปขัดขวางได้แล้วช่วงนั้นมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซะส่วนมาก
พอพอดีตอนนั้นก็ มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้ามาบอกว่า เขียนอะไรผมจะเขียนทูลเกล้าถวายฎีกา ทีนี้บางบางท่านก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วก็บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ ผมว่าต้องได้สิราษฎรเดือดร้อน เขาไม่ได้เอาไม่ได้ก็แล้วของคุณแต่ผมจะถวาย ผมก็เลยถวายพระองค์นั้น
ทุกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นการทรงงานต่อเนื่องทั้งสิ้น ด้วยว่าทรงติดตามความคืบหน้าตลอดจนปัญหาหรือผลสำเร็จโดยตลอด
บางแห่งพระองค์ท่านทรงย้ำนะ ทรงย้ำอยากให้อยากให้เกิดนี่มากทรงย้ำแล้วมันไม่เกิด ก็ทรงทราบฮะทรงทราบหมดเรื่องเนี้ยว่าที่ไหนมันเป็นยังไงนะ ก็ ก็มันมีทั้งข้อมูลที่เราถวายขึ้นไปก็ทรงเก็บไว้แล้วข้อมูลส่วนพระองค์ของท่านเองทรงติดตามทรงติดตามมีแง่มุมการติดตามบางครั้งท่านมีหน่วยสอดแนมนะฮะมีส่วนหน่วยสอดแนม <laughs> หน่วยตรวจสอบหน่วยตรวจสอบเออ
ทุกวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยพระบรมวงศ์รับพระราชภาระเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริศูนย์ศึกษาการพัฒนา และราษฎรบางส่วนเพื่อถวายรายงานอยู่เป็นประจำ
เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าเสด็จ กรมชลประทานก็ต้องตามเสด็จพร้อมกับกปล เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยต้องเรียบเรียงและส่งกปลท่านบอกว่าจะต้องส่งไปที่วังไกลกังวล ให้ท่านเห็นชอบนะ ถ้าบางบางทีก็มีก็มีกลับมาเหมือนกันตำหนิไอ้อย่างนี้ไม่ถูกนะมันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อันนี้ก็ถึงว่า เดี๋ยวนี้ถึงท่านจะประทับอยู่ที่พระราชวังไกลกังวล ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้ทรงงานทรงครับยังทรงอยู่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นปีที่ หกสิบ แห่งรัชสมัย และเป็นปีที่ แปดสิบ แห่งพระชนมพรรษา พระธรรมิกราชวาจา เมื่อครั้งทรงประกาศพระปฐมบรมราชโองการ ปกแผ่ธรรมแห่งผู้ครองแผ่นดิน คุ้มเกล้าประคองไทย ก่อเกิดสรรพศาสตร์แห่งงานพัฒนาอันสอดคล้องและสมดุล วันหนึ่งเมื่อ หกสิบ ปีก่อน เพราะรักของราษฎรเหนี่ยวรั้งพระราชาไว้ ยามนี้ผ่านเวลากว่า สองหมื่น วันล่วงมาแล้ว ที่พระราชาทรงตอบแทนรักนั้นแก่ราษฎร
Nak royak, ha, tak ada nak royak eh. Nak royak suruh tolong bantuan ni je lah. Hmm.
ก็ ก็ลุงแกบอกว่าแกจะขอบคุณที่ว่าพระองค์ท่านทรงช่วยเหลือ เกษตร
Ah, nak suruh tolong bantuan hak kita buat kerja lah.
ก็ช่วยเหลือช่วยเหลือในทุกๆด้านที่ว่าท่านพระองค์ท่านทรงช่วยเหลือ
Hmm. Hmm.
ประชาราษฎร์ของท่าน ก็ขอขอขอบพระคุณนะ
ฮักเลยก็บอกว่าได้ว่าฮักอย่างใดเจ้า <laughs> อธิบายมันจางแล้วฮะว่าฮักแต่ว่าฮักในหลวงของเฮาคือพระเจ้าอยู่หัวเฮา
สิบอกในหลวงว่า ในหลวงนี่ดี ดูแลประชาชนทั่วประเทศไทยนี่ ให้มีน้ำใสอุดมสมบูรณ์ <laughs> มีข้าวกิน <laughs>
ตลอดเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานเพื่อพัฒนาประเทศของเรานั้น ได้พระราชทานหลักพระราชดำริ พระราชกรณียกิจ และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายหลากหลายด้านแล้ว ทรัพย์ทางปัญญามีค่าที่พระราชทานไว้นั้น วันนี้และในอนาคต เป็นศาสตร์ที่ราษฎรจะพึงเรียนรู้เพื่อประโยชน์สุขของราษฎรเอง